สัญญาณหย่อมแอลกำลังแรงดึงฝนเข้าไทย จับตา4จังหวัดพื้นที่สีแดง 36 จังหวัดพื้นที่สีเหลือง ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก แนวโน้มลักษณะอากาศ 15 วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ระยะนี้เป็นช่วงที่บริเวณประเทศไทยของเรากลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงภัยต้องติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นได้อีกรอบ คาดว่าหลายสาเหตุปัจจัยจะส่งผลทำให้มีฝนตกต่อเนื่องหลายวัน พร้อมทั้งติดตามการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งจะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง 15 วันข้างหน้า จะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตล่าสุดทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าในช่วงวันที่ 10-13 มิถุนายนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัว และมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น เนื่องจากอยู่ในทะเล อาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ และจะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ เข้าสู่ประเทศจีนตอนใต้ แม้อาจไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อบริเวณประเทศไทยของเรา แต่ยังคงต้องเฝ้าติดตามเป็นระยะระยะนะคะ เนื่องจากอาจส่งผลทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้น นั่นจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ติดต่อกันยังคงต้องติดตามข้อมูลเป็นระยะระยะ ซึ่งเมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ในวันนี้ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยา ชี้ว่าวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่สีเหลืองสีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2568 โดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดจันทบุรี ตราด ระนองและพังงาในขณะที่พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักวันนี้ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา เมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมกำลังปานกลางที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงโดยส่วนมากฝนยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะคะเดินทางใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังอย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนติดตัวติดรถไปด้วยค่ะสืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิและขอนแก่นอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร คลื่นลมที่มีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วย วันนี้ภาพรวมทั่วทั้งประเทศจะมีฝนฟ้าคะนอง60%-80%ของพื้นที่ แม้ส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ก็มีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม และน้ำท่วมขังระยะสั้นเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 10-12 มิถุนายน อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง หอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ส่วนร่องมรสุมกำลังปานกลาง ก็เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง จะยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งและจะมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนอง60%-80%ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นในทุกภาค และจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องเช่นกันพ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง อีกทั้งในช่วงดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าจับตากับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้ในช่วงวันที่ 11-13 มิถุนายน โดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนใต้ตามที่แอดมินได้กล่าวเอาไว้แล้วในต้นคลิปนะคะ เบื้องต้นทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุไม่ได้เคลื่อนเข้าหาบริเวณประเทศไทยของเรา แต่จะส่งผลกระทบทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองทำให้ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายเดือนบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนลดลงบ้างเนื่องจากในช่วงดังกล่าวจะมีลิ่มความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้ที่แผ่ขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างยังดันทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยตอนบนส่วนลมมรสุมยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องแต่จะหอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนและประเทศไทยตอนบนมากกว่าในขณะที่ภาคใต้ตอนล่างได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังอ่อนจึงส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าวภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนลดลงแต่บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องนั่นเองเบื้องต้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนเป็นต้นไปเอาไว้ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกของภาค ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่อีกทั้งในช่วงดังกล่าวคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยคาดว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังตลอดช่วงและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมากอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังระยะสั้นและดินโคลนถล่มพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะแอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันอยู่บ้างเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ